สวัสดีทุกท่านนะครับ ในช่วงชั่วโมงนี้มาแล้วมาเจอกันสำหรับการลับคมนะครับ วันนี้เรามาลับคมปัตตาเลี่ยนนะ ปัตตาเลี่ยนชุดนี้นะรุ่นเก่า <laughs> เก่าจริงๆนะครับไม่ใช่เก่าธรรมดา อันนี้ขอทักทายสำหรับแฟนคลับทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชม วันนี้จะมีการลับคมให้ดูนะเกี่ยวกับเรื่อง ลับคมปัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ วันนี้มา เริ่มต้นกับการที่เราจะมาลับคมในชุดนี้นะครับ อุปกรณ์ก็เพียบพร้อม พร้อมเพียบทุกอย่างนะครับ อันนี้มาจะ มา ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ในช่วงบรรยากาศฝนตกนะครับ นี้อำเภอเสิงสางฝนตกนะครับ ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะสำหรับพายุที่เข้ามา ยังไงก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะมา อุปกรณ์ที่ใช้งานของเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลับคม เริ่มต้นกับการลับคมนะง่ายๆง่ายหรือยากฮะดูเอากันแล้วกันนะครับ แล้วดูแล้วก็เหมือนจะยากนะที่จริงมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ต้องอาศัย แสงสว่างเพิ่มนะครับ อย่าลืมกด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามผมด้วย จะได้มีกำลังใจสำหรับการทำงานนะครับ แล้วก็พอจะมีรายได้สำหรับการทาง YouTube กันด้วยนะครับ เริ่มต้นกับวิดีโอหลายๆวิดีโอที่ผมทำไว้นะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ไม่ว่าเกี่ยวกับเรื่องมันสำปะหลัง หรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการปลูกดอกไม้ และการลับคมแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวจะทยอยลงกันแล้วกันสำหรับคลิปนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกับการลับคมปัตตาเลี่ยนนะครับ ในพื้นที่อำเภอเสิงสางนะครับ มันจะไม่มีร้านลับคมเกี่ยวกับเรื่องการ อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องตัดผมนะครับ จะไม่มีนะครับ จะมี ในพื้นที่นะฮะจากจังหวัด ในตัวจังหวัดนะครับ มาจากโคราชออกเดินทางมาลับคมในพื้นนอกพื้นที่ด้วย ก็นานๆมาทีนึง บางทีจะรับแต่ละครั้งก็หากันไม่เจอนะฮะเวลาที่ต้องการอยากจะรับ วันนี้ก็เลยหยิบของเก่าของตัวเองนี่แหละขึ้นมาใช้งาน จะได้ให้บริการกับลูกค้าบริเวณใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเสิงสาง หรืออำเภอประคำอำเภอคอนบุรี อำเภอหนองบุญมาก หนองกี่ โนนสุวรรณ และอำเภอใกล้เคียงทุกพื้นที่ก็แล้วกันนะครับ มีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับช่วงนี้ใกล้จะพร้อมที่จะบริการแล้วล่ะตอนนี้กำลังรวบรวมอุปกรณ์ <laughs> เพราะอุปกรณ์มัน ที่เราซื้อมานะครับ มันไม่ได้ใช้งานนานก็เลย อาจจะยังไม่ครบนะครับ อาจจะมองเห็นมองไม่เห็นนะนี่คือชุดที่เราจะลับ นะปัตเตอร์เลียนที่ ไม่คมแล้วล่ะนานมาก ครับปัตเตอร์เลียนในชุดนี้ยังไม่ได้ใช้งาน ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับการบรรยากาศช่างนะฮะถ้าเกิดการลับคมถ้าลับไม่คมจริงอ่ะ มันไม่หวานคำว่าหวานนะมันคือการตัดผมให้กับลูกค้า การไม่หวานความไม่ลื่นไหลเกี่ยวกับเรื่องการทำงานช่างก็ทำงานแล้วก็ไม่รวดเร็วแล้วก็งานจะไม่ค่อยละเอียดนะฮะถ้าเกิดเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่คมนะครับ ทดลองดูได้นะฮะท่านมีอุปกรณ์อยากจะ มารับก็เชิญก็แล้วกันนะปัตเตอร์เลียนที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเก็บไว้นานสนิมมันขึ้นนะ นำมาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ รับให้นะฮะ แต่ก่อนผมใช้มือจับอย่างเดียวนะครับไม่มีแม่เหล็กตัวนี้ช่วยนะครับ หลังจากมีแม่เหล็กตัวนี้เข้ามาช่วยก็รู้สึกมันมั่นอกมั่นใจหน่อยทำง่ายขึ้นนะ ถ้าไม่มีแม่เหล็กมันก็ ต้องใช้ฝีมือความนิ่งมากครับ ถ้างั้นหลุดไปกระแทกกับพวกนี้สามารถทำให้ฟัน ปัตเตอร์เลียนเราหักได้นะฮะ ถ้าหักมาแล้วก็งานเข้าทันทีเลยล่ะ ถ้าปัตเตอร์เลียนที่ใช้งานอยู่ประจำนะครับถ้าเกิดตัดแล้วไม่ค่อยคมเนี่ยมันจะง่ายนะถ้าใช้ประจำนะ มันไม่เหมือนปัตเตอร์เลียนที่เราปล่อยทิ้งไว้นานๆปล่อยให้สนิมขึ้นนะ นะครับชุดนี้เราก็จัดการเรียบร้อยนะครับ หลายท่านนะกำลังติดตามว่าความคมอะไรทุกอย่างมันจะลงตัวไหม อย่าลืมก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะลับคมปัตเตอร์เลียนนะครับตอนนี้เราพร้อมที่จะบริการให้แล้วล่ะ 80-90% นะครับอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ พร้อมที่จะ ต้อนรับลูกค้านะครับ ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะชุดนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทดลองดูว่าความคม จะใช้งานได้ไหมครับ ดูนะครับนี่คือหลังจากที่เราลับคมเรียบร้อยนะครับทดสอบดู ว่า มุมขวา ต่อไป จุดต่อไป ตรงกลางผ่านนะครับ เรียงเข้าไป เช็คดูทุกที่นะครับว่าความคมความอะไรเราสัมผัสดูได้ว่าน้ำหนักการที่เราจับนะครับ แล้วก็น้ำหนักมือที่เราทดลองดูว่าความคมใช้ได้ไหม ตอนนี้โอเคนะครับทุก ซ้ายขวานะครับโอเคมาตรฐานแล้ววางนิ่มๆนะครับทดสอบดู ปั๊บ ผ่านไปแล้ว นี้ส่วนที่เราแตะปั๊บโอเคนะผ่านนะสำหรับชุดนี้ อย่าลืมก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านต้องการอยากจะลับคมปัตเตอร์เลียนนะครับชุดนี้นะครับ ปัตตาเลี่ยนไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ เป็นเชิญกันแล้วกันสำหรับท่านต้องการอยากจะลับคมนะครับ ส่วนอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีก็จะเป็นฟันปัตตาเลี่ยนนะครับ แล้วก็ชุดของ ฝาครอบแล้วก็น็อตทุกตัวนะฮะที่เราจะใช้งานไม่ว่าจะเป็นทรงสายฟงทรงสายไฟแล้วอะไหล่ทุกตัวนะครับที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับอะไหล่หลายๆรุ่นนะฮะเดี๋ยวจะลงเอาไว้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการแต่งฟันซอกฟันอย่างเงี้ย ก็อีกไม่นานนะฮะพร้อมแล้วอีกไม่นาน ได้เจอกันแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ